มีทสัมพันธ์ แท็คทีม อุ้ม-ลักขณา จัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งเอาใจสายเนื้อและไวน์ ณัฏฐ์ชัญญา พลพัชร์พิชญะ หรือว่าคุณเอ๊ะผู้บริหารเจ้าของร้านยกทัพเชฟประจำร้านดีกรีระดับประเทศ จัดงานมีทสัมพันธ์แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่คัดสรรเมนูเนื้อแสนอร่อยจากหลากหลายประเทศ ทั้งฝรั่งไทย จีน มารังสรรค์เมนูเด็ดเอาใจสายเนื้อโดยเฉพาะ แท็คทีมสาวฮอต อุ้ม-ลักขณาผู้ชื่นชอบเมนูเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติกองทัพสื่อมวลชน มาร่วมลิ้มชิมรสเมนูเนื้อคุณภาพดีจากทั่วทุกมุมโลก และจิบไวน์รสเลิศ
ไปของร้านมิตรสัมพันธ์นะคะ คือปกติพี่มีลูกที่ชอบกินเนื้อค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะเราต้องทำกับข้าวให้ลูกกิน และประกอบกับที่บ้านเนี่ย ทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับอาหารมาประมาณ 40 กว่าปีละ มันก็อยู่ในสายเลือด DNA เนาะทีเนี้ยเราก็เลย pick up ไอ้ตัวโจทย์ที่เป็นเนื้อที่ลูกชอบเนี่ยขึ้นมาเปิดร้านค่ะ ประมาณนี้ใช่ค่ะก็คือจริงๆไม่ได้ทั่วทุกมุมโลกแต่ว่าเราเลือกเนื้อ part ที่แบบ part ที่เป็น grain-fed อะค่ะคือกินธัญพืช
ค่ะ
เป็นส่วนที่ดีแล้วก็เอาเลือก part ที่ดีๆเนื้อที่ดีๆวัตถุดิบที่ดีอะมาทำเพราะเอเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบดีอะเวลาเอามาทำอะไรนิดนึงมันก็อร่อยละนอกจากเมนูเนื้อแล้วสำหรับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ 80% อีก 20% เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นปลาเป็นหมู อย่างเช่นแบบพวก pork chop อะไรเงี้ยค่ะมีถ้ามาที่ร้านแนะนำเป็นสเต็กอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็เป็นเมื่อสักครู่ที่คุณอุ้มชิม ก็คือเป็นตัว
ค่ะ
แก้มวัวตุ๋นไวน์แดงผัดกับซอสมะเขือม่วง นั่นแหละค่ะอันนั้นอร่อยเพราะว่าอันนั้นใช้เวลาตุ๋นประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซูวีตัวลิ้นค่ะ ลิ้นวัวซูวี 12 ชั่วโมงเหมือนกัน อันนั้นแบบละลายละมุนเลย
อร่อยมาก ละมุนมาก แล้วก็สมกับชื่อว่าเป็นมิตรสัมพันธ์ แล้วก็เป็น meat lover นะคะ คือคนที่รักเนื้อก็คือต้องมาทานนะคะ เป็นสายเนื้อค่ะ ตัวแม่ยืนหนึ่ง คือบนทุกเรื่องได้ยกเว้นเรื่องห้ามทินทานเนื้อ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆ คือแบบว่าชอบมากค่ะ เพราะว่า เวลาเราทานเนื้อเราได้ทานเนื้อที่มันมีคุณภาพเนื้อที่อร่อยๆอะค่ะเขาไม่ต้องผ่านการปรุงแต่งอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่ชอบทานลิ้นวัวมาก จนน้องนิวเคลลี่ก็ว่าอีลิ้นอีลิ้น <laughs> กินลิ้นเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะก็แบบ รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ก็คือได้มีร้านอาหารที่ดีๆ ที่สำหรับคนที่เป็นรักสายเนื้อแบบนี้ได้มาทานกันแบบมีสัมพันธ์ค่ะ ถูกใจเราด้วย ถูกใจค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นสายดื่มเหมือนกัน การที่เราได้ทานเนื้ออร่อยๆกับไวน์ดีๆ นี่มันคืออะไรที่แบบลงตัวมากลิ้นวัวเลยค่ะลิ้นวัวซูวีค่ะ คือเขานุ่มเด้งแล้วก็ละลายในปาก แล้วก็เป็นสเต็กเนื้อค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่สายเนื้อคอเนื้อนะคะ เรียนเชิญที่ร้านมิตรสัมพันธ์เราอยู่ที่โครงการเดอะวอล์คกรุงเทพกรีฑาค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ก็จะดึกหน่อยเพราะเรามี hangout party กันเนาะก็จะเป็นเลิก 5 ทุ่มประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ฝากเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่รักทานเนื้อนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้ที่มิตรสัมพันธ์นะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถมา enjoy ได้ เพราะว่าเราก็มีเมนูสำหรับหลากหลายมากเลยนะคะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ ฝากร้านมิตรสัมพันธ์เอาไว้ด้วยค่ะ
Audio Jungle.